ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของชาวปีวอกนะคะประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวปีวอกดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะทั้งหมดหกใบแทนหกเรื่องราวค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีเปิดไพ่เพิ่มเติมเข้ามาอีกวันนี้นะคะณัฏฐ์ใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับเลยทีเดียวค่ะในการที่จะดูดวงต่อหนึ่งต่อหนึ่งเดือนนะคะนั่นคือไพ่สำรับรวมเทพนะคะจากทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ไพ่เอ่อไพ่สำรับสีแดงนะคะเรียกง่ายๆแล้วก็สุดท้ายเป็นไพ่คำแนะนำค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะณัฏฐ์จะเปิดไพ่พร้อมกันทีเดียวทั้งหมดหกใบเลย กลับหัวทุกใบเลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอหันก่อน โอเคค่ะ ไพ่นะคะทั้งหมดหกใบวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแทนหกตำแหน่งและหกเรื่องราวอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มให้ด้วยแต่ก่อนที่จะไปดูหน้าไพ่นะคะฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตใน Facebook Fanpage นะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มค่ะคุณสามารถที่จะเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันค่ะโอเคเรามาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะชาวปีวอกเองเนี่ยลักษณะนิสัยของคุณคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะร่าเริงแจ่มใสค่ะอีกอย่างหนึ่งอะค่ะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นคนที่นำทีมในแก๊งในเพื่อให้เพื่อนเรียกเสียงหัวเราะค่ะได้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันนะคะหลายๆคนนะคะอาจจะไม่ได้รู้ว่าลึกๆแล้วชาวปีวอกรู้สึกยังไงเพราะคนปีวอกค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์เก่งค่ะและแสดงอะไรบางอย่างออกมาเพราะเขาอยากที่จะให้คุณรู้ใน part ตรงนั้นนะคะแต่เขาแต่ทั้งหมดอะเขาจะไม่ให้รู้อะค่ะมันจะเป็น feel นั้นเลยนะคะโอเคเรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกค่ะไพ่ใบแรกนะคะแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้นะคะตัวชาวปีวอกเองอะค่ะคุณอาจจะเข้าไปเป็นคนกลางในการเชื่อมในการประสานเรื่องอะไรบางอย่างสมมุติว่าคุณทำงานในหน้าอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นคุณก็เป็นคนกลางเชื่อมให้ลูกค้ากับคนขายอะค่ะเข้ามาด้วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันและในขณะเดียวกันตัวกลางเชื่อมอะมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของในหน้าหรือว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวนะคะมันอาจจะเป็นกาวเชื่อมใจระหว่างใครกับใครก็ได้อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ที่ทะเลาะกันแล้วคุณเป็นคนอยู่ตรงกลางคุณเป็นฝ่ายห้ามทับหรือว่าเป็นฝ่ายหย่าศึกอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ต้องติดต่อประสานงานหรืออะไรต่างๆค่ะในช่วงเดือนมิถุนายนจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะทีนี้เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะขยายความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ในบรรยากาศครอบครัวถือว่ารักกันดีมากๆเลยนะคะและในขณะเดียวกันคุณเองก็ยังเป็นคนกลางเพื่อที่จะนั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือประสานรอยร้าวอะค่ะในช่วงของเดือนมิถุนายนอาจจะมีเหตุทะเลาะอะไรกันบางอย่างค่ะแล้วคุณรับหน้าที่เป็นคนกลางในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาก็เป็นไปได้ค่ะณัฏฐ์เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบนะคะไพ่บอกว่าไพ่คำแนะนำที่สิบเจ็ดนะคะบอกว่าอย่าช้าให้ลุกขึ้นมาซะอืมอย่าช้านะให้ลุกขึ้นมาเลยนะคะโอเคเรามาดูกันต่อค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวปีวอกค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าการเงินช่วงที่แล้วแล้วมาค่ะค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายหมดไปเยอะมากๆเลยทีเดียวเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะคะเป็นรายจ่ายที่ฉุกเฉินและกระทันหันมากพอสมควรแต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนค่ะมันจะค่อยๆบรรเทาและเบาบางลงไปทำให้รายเอ่อเอาเป็นว่ารายจ่ายที่มันจ่ายที่มันหมดไปแล้วค่ะมันจบไปแล้วที่มันเป็นก้อนใหญ่อะค่ะทีนี้ก็จะเป็นเหลือแบบรายจ่ายเฉพาะให้กับบริวารหรือว่าให้กับลูกหลานหรือให้กับคนในบ้านบริวารในที่นี้ของณัฏฐ์นะคะหมายถึงคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะตีตรงตัวเรือตีตรงตัวเลยหรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะแต่เพื่อนบางคนก็สามารถเป็นบริวารได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะคือรายจ่ายส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้แหละหมดไปกับเรื่องของบริวารเรื่องของลูกหลานนะคะในขณะเดียวกันค่ะรายจ่ายอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เอาสามารถเอามาปนปนเปื้อให้กับตัวเองได้อะไรที่มีความสุขนะคะเกมซื้อเกมเมอร์หรือว่าคุณเป็นเกมเมอร์อย่างเงี้ยค่ะซื้อเกมมาเล่นนะคะหรือว่า ซื้อต้นไม้เพื่อที่จะมาปลูกนะคะหรืออะไรแบบนี้ค่ะคุณจะเต็มที่เลยคือจะไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะแล้วก็สดใสมากๆคุณจัดการงานได้การงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรบางอย่างด้วยนะคะเพราะจากความสามารถของคุณเพราะจากการจัดการของคุณและอีกอย่างหนึ่งค่ะจากการช่วยเหลือจากบริวารด้วยนะคะคือมันเหมือนกับว่า เราไม่ได้ช่วยเขาแค่ฝ่ายเดียวเขาก็มาช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของบริวารคือช่วยซึ่งกันและกันนะคะผลัดกันช่วยอย่างนั้นนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นณัฏฐ์เปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะในเรื่องของการงานค่ะ การงานในตอนนี้ถือว่าอยู่ตัวแล้วนะคะถือว่าไอ้จุดเสี่ยงภัยอันตรายหรืออะไรต่างๆนานาวิกฤตต่างๆค่ะคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะต้องจัดการมันยังไงช่วงนี้อาจจะเดินเกมรุกไม่ได้ต้องเป็นเกมรับและเป็นการรับที่ต้องเซฟตัวเองที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยนะคะได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแต่ถามว่ามันถึงขั้นแบบวิกฤตเลยไหมไม่ใช่ค่ะอืมจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็บรรยากาศในช่วงการในในเรื่องของงานนะคะคุณอาจจะได้ดีลงานสองอย่างหรือว่าได้รับงานสองได้รับการ ได้รับตำแหน่งมอบหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งสองสองอย่างมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบสองอย่างอะไรบางอย่างที่มันต้องเป็นสองอย่างอะค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานต่อมาค่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วก่อนนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นใหญ่และค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับชาวปีวอกมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณที่เข้ามานะคะเป็นผู้หญิงก็นี่แหละค่ะจงภาคภูมิใจไว้นะคะว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่จัดการแฟนได้อย่างอยู่หมัดเลยเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวนะคะแต่ในขณะเดียวกันสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายนะคะที่เข้ามาฟังในช่วงนี้อะไรที่ยอมภรรยาได้หรือว่ายอมแฟนได้ก็ยอมยอมไปเถอะค่ะเพราะสุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าคุณจะสู้ยังไงคุณก็แพ้อยู่ดี <laughs> โอ้โหคนที่เป็นผู้ชายเข้ามาฟังแล้วแบบโอ้โหจิตใจห่อเหี่ยวเลยนะคะจะมีวันชนะบ้างหรือเปล่าต้องท่องเอาไว้แบบนี้นะคะว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะ <laughs> อย่างนั้นนะคะแต่ก็บรรยากาศก็ถือว่าโอเคค่ะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะในความสัมพันธ์ของคู่รักค่ะ ในช่วงนี้นะคะความเป็นคือตัวของปีวอกเองค่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคบกันมานานแล้วนะด้วยระยะเวลาอะไรต่างๆนานาค่ะมันเนิ่นนานมานานมากๆแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักมันเริ่มที่จะจืดจางเริ่มจะรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราดูไม่กับกระปี้กระเป๋าเหมือนเดิมหรือว่าดู ดูแก่แล้วอะเอาเป็นว่าพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะคะก็คือคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย อายุเยอะแล้วว่าบางทีปกติชอบกีฬา outdoor ใช่ไหมคะอชอบ activity ข้างนอกบ้านแต่ตอนนี้เออขออยู่ในบ้านดีกว่านอนผึ่งพุงเล่นอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็น feel นั้นนะคะดังนั้นกลับมาให้ได้นะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะพยายามท่องไว้แบบนั้นนะคะอืม ทีนี้เรามาดูคนโสดที่โสดสนิทกันบ้างจริงๆแล้วนะคะคนโสดเนี่ยมีหลายสถานะมีหลายมีหลายเลเวลมากๆเลยแต่เริ่มจากคนที่โสดสนิทก่อนนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคนที่โสดสนิทคุณมีเกณฑ์ที่จะคนคือคนที่โสดสนิทอะค่ะแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้มีใครอยู่ในใจสำหรับตอนตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณแสดงความรู้สึกอะไรออกไปหรือว่าคุณอาจจะได้ยินข่าวว่าคนคนนั้นนะเขาไปเปิดตัวเป็นแฟนกับใครบางคนแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันมันก็เลยส่งผลทำให้คุณค่อนข้างที่จะเสียใจและบรรยากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมมากๆเลยมากๆเลยนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายนดังนั้นก็สู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะลองเปิดไพ่ขยายอีกหนึ่งใบซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสำหรับคนโสดที่โสดสนิทจริงๆคือณตอนนี้ค่ะคนที่คุณมองหาค่ะคุณไม่ได้มองหาความหวือหวาเหมือนแบบวัยรุ่นแต่ก่อนแล้วถึงแม้ว่าคุณเพิ่งจะอายุแบบยี่สิบกว่าแต่คุณก็คาดหวังว่า คนคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิต จะเป็นคู่แท้ จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้ว ไม่อยากแบบสวัสดีค่ะ ชื่อนี้นะคะ ชื่อณัฏฐ์นะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่อยากแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ คุณก็เลยมองหาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและยาวนาน จะเป็นแบบนี้นะคะ serious relationship เลยนะคะ เรียกอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนค่ะ มันยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น มันยังไม่ได้สดใสอะไรนะคะ ความรัก ดังนั้นคนโสดสนิทนะคะ โฟกัสเรื่องงานไปค่ะ เรื่องงานค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ สำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ คนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายความว่าสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ อาจจะมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับกับความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละ ถามว่าคุณจะไปเร่งเร้าเขาหรือเปล่าว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันอะไม่ก็ให้มันไปแบบสบายๆแบบนี้แหละแล้วคือถือว่าคุณค่อนข้างที่จะจัดการได้คุณไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสถานะค่ะคุณให้ความสำคัญกับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะว่าเอ้ยมันมีความสุขดีอยู่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเท่านั้นเองถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแบบไม่ได้คาดหวังมากอะไรเงี้ยค่ะ ลองเปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาบอกว่า ทุกข์ในใจมันเจ็บปวดกว่าทุกข์ทางกายอ่าแสดงว่าลึกๆแล้วค่ะตัวคุณอาจจะยังไม่ลืมรักครั้งเก่าหรือว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่รีบร้อนที่จะชัดเจนกับใครหรือว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยดูๆกันไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยสถานะหรืออะไรต่างๆบางทีคุณอาจจะมีประสบการณ์ในอดีตนะคะเรื่องราวในอดีตมันมันทำให้คุณรู้สึกว่าการเปิดตัวมันก็ดู ไม่ได้มันเผลอๆมันอาจจะส่งผลเสียกับคู่ของคุณก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นฟีลนั้นนะคะสำหรับชาวปีวอก ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะกันบ้างนะคะหรือว่าอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะเผลอๆในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะชอบทำกิจกรรมที่ต้องออกนอกบ้านต้องเสียเหงื่อต้องต้องใช้แรงอะไรแบบนี้ค่ะเยอะมากเป็นพิเศษก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการสะดุดล้มเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเลยแล้วก็จุดอ่อนของคุณนะคะจุดอ่อนของชาวปีวอกนั่นก็คือบางครั้งคุณชิลมากจนเกินไปคุณสบายๆมากจนเกินไปจนทำให้อะไรที่มันควรที่จะเคร่งครัดอะค่ะก็ไม่อะไรที่ควรจะหย่อนก็ตึงอะไรที่ตึงกับหย่อนเลยแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวปีวอกอันนี้คือจุดอ่อนของคุณ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะกับเรื่องของโชคลาภสำหรับโชคลาภในช่วงนี้นะคะคุณจะได้โชคลาภจากบริวารนะโชคลาภจากสัตว์เลี้ยงโชคลาภจากจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเอาไว้อะค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากเขาแต่ถามว่ามันเยอะหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เยอะนะมันคือถ้าเกิดว่าให้ตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะคะก็อาจจะแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะมันไม่แบบไม่ได้ได้โชคมาแบบเต็มๆก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ณัฏฐ์เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในเรื่องงานในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะไปสมัครงานเอาไว้สองที่ที่คุณเล็งอะคืออาจจะมากกว่าสองนะแต่ที่เล็งๆเอาไว้อะค่ะที่เล็งๆเอาไว้แบบเข้าตาจริงๆก็คืออยากที่จะไปทำอะค่ะทั้งหมดสองที่และณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนอาจจะมีปฏิกิริยาจากทั้งสองที่ติดต่อกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะเลือกที่ไหนก็ลองเลือกที่มันแบบว่าโอเคสวัสดิการดีการเดินทางโอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเลือกดู นะคะแต่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของการได้งานก็มีอยู่เหมือนกันนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายน แล้วก็ณัฏฐ์ไม่แน่ใจนะคะว่าณัฏฐ์ ณัฏฐ์จำไม่ได้แล้วว่าณัฏฐ์ต้นคลิปอะค่ะณัฏฐ์ได้บอกไปหรือเปล่าว่าดวงของชาวปีวอกอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกตินะคะมาช้ากว่าเดือนมิถุนายนก็ได้เหมือนกันหรือว่ามาเร็วกว่าเดือนมิถุนายนก็ได้เหมือนกันอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดวงของคนทั้งสิบสองนักษัตริย์ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้งสิบสองนักษัตริย์แล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้งสิบสองราศีเจ็ดวันแล้วก็สิบสองเดือนเกิดด้วยคุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้นะคะ นอกจากนั้นยังมี Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์ไม่มีวันหมดอายุนะคะคุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่ถูกใจได้แต่ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะว่าอย่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์ก่อนการเลือกไพ่นะเพราะบางทีมันอาจจะมีผลต่อการเลือกไพ่ของคุณนะคะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าหาเบอร์มงคลให้เข้ากับชีวิตนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยตรงนี้นะคะ ไลน์ แอด แอด nathoro หกสี่ ค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับเบอร์มงคลก็คือจะมีของแถมอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เป็นของที่สิริมงคลแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ